สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube บางดำน้ำแต่งดีทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาติดตามชีวิตเด็กหน่วยหนัง นอนรอที่นี่อยู่แล้วประมาณกี่วันเนี่ยอาท่านเสือสี่วันบ่โอ้วันนี้ท่านเสือพาผมมาเร็วหนึ่งวันนะครับบอกฮะพามานอน นอนดูกับอ่า เด็กหน่วยว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงบอกพาผมมาลำบากก่อน
จะได้รู้ไง
ฮะ จะได้รู้รสชาติของการเป็นเด็กหนัง <laughs> เย้นั่นตาเดงนะครับตาเดงตาเดงฝั่งนู้นสงสัยเขามีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวก็จับกลุ่มกันอยู่ฝั่งนู้นนะน็อกไปหนึ่งรายครับ ยังไม่ฟื้นนั่นพี่โชเฟอร์นอนฟังเพลงอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าเขามีอะไรกินครับ ยามเย็นนะ ตอนนี้น่าจะประมาณอ่าช่วงนี้จะหกโมงแล้วครับ อีกยี่สิบนาที มาดูทีมงานทำอะไรกินครับ โอ้ยจุยทำปักเรื่องช็อตดีเลยโอ้เชฟได้ไก่มาจากไหนนี่
ใจของ โนโม
สปอนสปอนเซอร์ให้มาบ่โอ้มือแรงบ่มือแรงบ่
แรง
โอ้โหนี่ครับ อาหารเย็นนี้ นอนที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับ พรุ่งนี้เดินทางช่วงเช้าไปที่หน้างาน ที่ไหนนะ งานที่ไหน
ระยอง ปลวกแดง
ตลาดสุชาดานะครับ เยื้องปั๊มปตทปลวกแดง
มั่วคือเฮ
นู่นนู่นนู่นเขาเขาอาตาจะจำผม
นี่ครับ
ไปดูคือโน่นโน่เฮ้ย
นี่บางพวกกับไตรลงดูเด้อ ฮะ ไตร เออรวมตังเนี่ยปิ้งกันใจชี้นะ
นอนสบายไหม นอนนี่สี่คืน
โอ้สบายมากเลยนอนกินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
มียุงเป็นเพื่อนเยอะไหม
มันเขาเยอะแล้ว
<laughs> โอ้จับกลุ่มกันอยู่ฝั่งนู้นครับ ไม่รู้ทำอะไรกัน โอ้แอดมินเสือครับ ไปรับผมตั้งแต่เช้านะครับ ไปรับผมประมาณสองโมง แล้วก็ออกเดินทางมาเรื่อยๆครับ มาถึงนี่ประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสามอู้คือใส่บ็อกเซอร์อ้าวสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องบองดำทุกท่านนะครับ
นี่ พาผมมานอน ลำบากคืนหนึ่งก่อน
เตรียมเตะเตะบอล
มามากินข้าวลิงครับ
<laughs> อยากรู้ชีวิตเด็กหนังเป็นยังไงต้องมาเองใช่ไหม
ใช่
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองไง
ดูดูพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆ
อ๋อนี่ครับที่จอดรถเป็นโรงกลึงของพี่อะไรนะ พี่ณรงค์บอก
พี่ พี่ใช่
ตรงนี้บริเวณที่มาจอดพักอยู่คือเป็นโรงงานของพี่ณรงค์นะครับ
โรงงาน
แกเอื้อเฟื้อสถานที่ให้มาทีมงานมาจอดพักที่นี่สี่คืนแล้วครับ อู้บรรยากาศดีอ้วนไหนอ้วนเหรอ
นู่นนู่นไปนู่นเลยสัมภาษณ์นู่น
อ้วน อ้วนบรรยากาศดีแล้วแล้วถ่ายรูปทุ่งหญ้าเนี่ยเร็ว เดี๋ยวเรามาเป็นในแบบอยู่ทุ่งหญ้าเนี่ย
เตะบอลอ้วนเตะบอล
ฮะ
ยังไม่ถึงบันดาลครึ่ง
โอ้ยังไม่ถึงบ่
ไปมาแล้วไป
อะไรยังไม่ถึงอะไร
เออยืนลำพอเจอเออเธอน่ารักดีนะ
เฮ้ย
หรือฉันเดทบ้างมือยังไงเนี่ยจะกล้าวิ่งวิ่งยังน่าเดทเลย
อ้วนเองได้อะไรมาใครเอามาฝาก ใครเอามาฝาก
ปลากินจิมู
อ๋อฝากซื้อ เฮีย
ไหนเออไหมไปตายเออไหม
ไม่เคยตีเรามาจะตี
โอ้
พอไปมาแล้วติดตะกร้อก็ใส่พวก
นี่พากันไปไหนติดตะโก้บ่ มีลานตะโก้นะครับ
บอลโกนูนะน่ะที่ผ่านเนี่ยติด เออบอลโกนูดีกว่า
อ้วนนะทุ่งทุ่งหญ้ากำลังสวยเลยอ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป เดี๋ยวให้อ้วนถ่ายรูปเป็นนายแบบนะครับดูทุ่งหญ้านะครับ
หนังก็เล่นกีฬาเป็น
นี่ นะครับโอ้ ถ่ายไปนี่ถ่ายย้อนแสงนิดหนึ่งนี่อู้ยังรอเลยอ้วนเอ้ย บรรยากาศรอบๆบริเวณที่จอดรถที่พักนะครับ โอ้มีลูกฟุตบอลด้วยเด้นั่น ปาด เฮ็ดยังนั่นน่ะ กุ้ยเถอะไอ้แต่เองอ่ะ <laughs> โอ้ คิดถึงบ้านเหรอวะไปนั่งคนเดียวน่ะนะ ทนหน่อยอีกสองสามคืน นกครับนกนก นกยังไม่ฟื้น <laughs> ตื่นมากินมาม่าแล้วนอนต่อ ไปเที่ยวทะเลกันมาครับ ได้ไปเที่ยวทะเลกันมาด้วย โอ้บรรยากาศดีครับยามเย็นแต่ไม่รู้คืนนี้จะมียุงหรือเปล่านะ ผมก็จะมานอนอยู่กับทีมงานเขานะครับหนึ่งคืน ที่นี่นะ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ ตื่นไปที่หน้างาน ไปไปไป
แดดแดดกำลังดี
โอ้ โอ้นัก นักกีฬาได้มีมีขวดอย่างนั้นไปด้วย
นักกีฬามีขวดเหล้าด้วย
โอ้ตายตายตายบักอ้วนเอ้ย
มองแล้วร้อน ร้อนแล้วดี
อ๋อ
จะไม่วิ่งไปไหนแล้วไม่ใช่ตะโก้ ฟุตบอล
เอาไปดูเขาเล่นกีฬาครับ อู้แดดกำลังสวยเลยเนี่ยถ่ายรูปนี่สวยงามไหม
พี่จับมา
อู้ถ้าจัดงานนี่แถวนี้นี่สบายเลยครับ พื้นที่บริเวณกว้างมาก กว้างสุดยอดครับตรงนี้ นู่น ลานเตะตะกร้อ ไปดูบักอ้วนเตะเตะตะกร้อหน่อยเนาะ อ้วนเองเตะตะกร้อเป็นด้วยบ่ ไอ้ยะ <laughs> แน่นอนนะยะ <laughs>
เฮ้ย
คือบออ้วนคือบอ
โอ้ไม่เล่นทำอะไร ตาตา
ยะ แน่นอนเด้อ <laughs> อ้วนเอ้ย
พี่ดูเลยดู อ๋อพี่อาโม่นี่
เอาวันนี้ มาดูอ้วนเตะตะกร้อนะครับหนึ่งวัน ดารา เอฟ ซี เยอะสุดก็นี่แหละคนนี้แหละ
ไม่ทันอะไรไม่ใช่อะไร
โอ้ เอฟ ซี เขาถามหาจนนะ
ใครถามหาผู้หญิงบอก
ว่าอ้วนสบายดีไหมมาอยู่นี่
เอาพี่เอา เอาเอาเอา
โอ้โอ้โอ้
โอ้แอดมินเรานี่ไม่ไหวเลย อ๋อ
มัวแต่จับกล้องอ่ะ เอาไม่มีใครมาเล่นบ่เล่นสองคนนี่นะ
พอเตะตะกร้อปุ๊บพอทำงานก็ระบมทีนี้
<laughs> ยืดเส้นหน่อยอ้วนยืดเส้นหน่อย
ยืดเส้นแต่อย่างนี้เลยพี่เอ้ยเราทำงานอ่ะ
เอาเอาอ้วนเอา อ้วน
จับเลย
สนุกสนานครับอยู่นี่ ไกลบ้านนิดนึง
อ๋อมีใครสนใจไหมครับ เอาไม่เอา ไม่เอา
เอาอ้วน
ไม่เอา
ว่าอ้วนโน่อ้วนหกอ้วนหก อ้วนเองมงมา
เออสาวน้อยแต่สาวน้อยมาเลยมาเลย เรียกแต่สาวแล้ว
เอาแล้วใครปิ้งไก่โรเหรอมาน่ะนะ
ไม่พออยู่
ว่าเตกเลยอ้วนไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนะมงเมื่อกี้นะ
เธอแตก อะไรแตก หนูคิดพลาดเองหนูคิดพลาดเองไง เนี่ยหนูพลาดเองไม่ต้อง
<laughs> เอา
มาอ้วนอู้
เอา
นี่เวีย
ยะ นักกีฬาเต้นี่นะ
อืม
เอาสองหน่วยมาแข่งกันเนาะมันเลย เย้
สิบล้อดังกว่า
ไม่ต้องต้องจัดกีฬาให้สองหน่วยแข่งกันนะ
ไม่แต่ลูกเขาจะจัดแล้วเดือนนี้เขาจะจัดอยู่
นี่เออต้องมีต้องมีกีฬาต้องมี
สิบล้อสิบล้อ
ไม่เล่นฟุตบอลไง
กีฬา เออ
ล้อเล่นไม่เป็นสิบล้อแล้วกินกินเหล้าแข่งกัน
จัดแบบนี้
เย้ สิบล้อต้องกินเหล้าชิงแชมป์บอกว่าอ้วนมองอะไรงานอะไร
แต่สองโมงโอ้ยยอมยอม ไม่มงแล้ว
มองอะไรไปอย่างนั้นน่ะ
ดูให้แต่ผมคนเดียว
อ้วนอ้วน
เอาเอา เอาได้ได้สองลูกได้เอาสองลูกได้อะ สองลูกได้อะ สองลูกได้อะ
ได้แย่ได้แย่ ฮะอ้วน
ดูแต่เสาเสิร์ฟ
ลงไม่ได้เงี้ย
ไปไกลๆเลย
ดูอ้วนเล่นตะกร้อนะครับ เอาเอาอ้วนมองได้เอาอ้วนมองเอา
โอ้ กี่โมงอ่ะ มึงก็เตือนจะได้ไร
ว่า ตลกครับตลก
อืมเสาเสิร์ฟมันเจี้ยเลยใช่ไหม
ว่ายังไง
อ๋อมีมาแค่นี้บอก
มากันนี้เลยเล่นกันนี้แล้วเอามงเอา เอาอ้วนเตรียมมงเอาอ้วนเอา
เอ้า ติดติด
อังมันเนาะ อยู่ไหนอังมันเนาะ
อ๋ออังอังนั้นน่ะ โน่นนะเกี่ยวเนี่ย
เอาความสนุกสนานยามเย็นนะครับ เอามาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนันทวันทุกท่านครับ
มันคือขนม
สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะอ้วนเนาะ
เออหยุดเร็วๆเถอะ
เอา
มึงมันได้เลย
อ้วนมันสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวอ้วน สิบสองนาทีแล้วอ้วนเนี่ย
เอานานๆมาไล่สดหนังนะ
โอ้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นลมตายก่อนทำไง
อีพี่เอ้ยผมแข็ง
ยี่อะไรแข็ง
เอา เอา
อ้วนเก่งเตอนี่แน่นอนเหรอ
พี่เสียบน่ะคนมาเยอะนะพี่เพิ่งเพิ่งปิดเพิ่งปิด
ไหน เอ้ยมีการบอกให้ไม่ให้ปิดคลิปอีก
แล้วเป็นขับทำหาเยอะ
ไปไปไป
ก็ตามมาเองเด้อ
เราตัว
ดาราเนาะดาราตัว
ไม่เห็นบ่ไม่เห็นบ่
เสือมันยังอัก
เต้นเล็กเสิร์ฟละ
เอามง
เอาอ้วนเอา
ไป ปล่อย ปล่อยปล่อยเมื่อกี้ไม่ปล่อยโอ้ นี่ความเล่นอะไรนี่ พวกเราตีใส่หัวเรา
เอาเอาเอาเพียงตอนนี้แล้วกันครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
ดูคุณงานอะไร
เอาแต่เช้า เอา เอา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  จับเบอร์